จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
สิบ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษา มันหัวมันควายเที่ยวไปไถนาบ่มีปัญญาหาโรงโรงเรียน ควายเทียมเกวียน เอาไว้คนเข้าใน นา อยู่บ้านนอกบ่มีอ่อนบ่มีน้ำประปา แต่เรานา
ไอ้ที่ผายปีที่แล้วเป็นไง
แล้วไง
น้ำมาอยุธยาไม่ว่าหรอก
เออ
มันผ่านปทุมธานีเลยสิ
เออ
มันผ่านสามโคก
แล้วไง
พี่น้องที่ดูสามโคกมันยังท่วมอ่ะ
มา
โอ้โหโทรหานายกเลย
เออ
นายกครับเรื่องน้ำเป็นไงครับ
เขาว่าไง
อ๋อเอาอยู่เอาอยู่ ผ่านบางบัวทองมาเลย
เออ
มิดหัวบางบัวทองเลย
แล้วไง
ผมก็โทรหาไอ้เท่ง
หาทำไมพี่
ไอ้เท่งอยู่พัดสอนบางบัวทอง
อ๋อ
เฮ้ยเท่งเรื่องน้ำเป็นไงเนี่ย
ไอ้เท่งว่าไง
ไม่รู้กำลังเอาอยู่เอาอยู่ ผ่านบางใหญ่มาเลย
เออ
โอ้โหกูก็โทรหาไอ้หม่ำ
เออโทรหาทำไมหม่
ไก่หม่ำอยู่บางใหญ่
ำอ๋อบางใหญ่
เฮ้ยไอ้หม่ำมึงน้ำเป็นไงเนี่ย
หม่ำว่าไง
งานวันเกิดวันงานเปิดร้านด้วยวันนี้
ร้านนี้ไม่มีปิดเพราะไม่มีประตู
ตลก พี่นกพี่นกครับพี่นกมา
เสียสีสีเสียงหล่อเหมือนเดิม
ครับ
เปลี่ยนจากเสียงเป็นหน้าตา
ครับผมในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ
วันนี้พวกเราก็มาอย่างนี้
น่าจะเป็นร้านที่
ตลกมากมายเลยค่ะ
วันนี้ให้เกียรติ
นำโดยอาชี
มาโชว์ความ
ก็ยังอยู่
นะครับผมต้อนรับคุณเล็กอันสองครับผม
มาเยี่ยมแล้วก็มาเปิด ร้านให้มา ช่วยอวยพร
เป็นพระเอกภาพยนตร์ที่โอ้โหนี่
ด้วยนะครับนรกเชิญยิ้มครับผมครับ
นักมีการพนันที่ไหน
เอาการพนันนะมี่ก็คือไพ่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการพนัน
คืออะไร
ใช้ความคิดว่าใครจะอมแหม่มอมสองใครจะคิดไหม
โอ้
โอเคนี่เขามีฉายาเยอะ
ฉายาว่า
สนุกเกอร์ก็เก่ง
จริงป่ะเนี่ย
ฉายาสนุกเกอร์ของอุเทนคืออะไรนะ
มีอะไร
หิ้วคิวไปให้เขาแดก
มีไหมมีฉายาไหม
ไม่มีไม่มาไม่หมดไม่กลับ
ฉายาของเขาเทนเขา
ฉายาล่าสุดนี่ไม้เดียวแปะ แม็ก
แทงสนุก
แดกลูกชิ้น
ทำไม
สรุปเขาในวงการเขาคือเรียกหมูหมู พี่ทีเดินเข้าต่อยโอ้ยหมูมาแล้ว
ขนาดนั้นเลย
นี่นะในวันเนี้ยไม่ใช่งานวันเกิดน้องกูหรอก
เหรอ
นี่ชุมนุมชมรมขาดัมมี่ชมรมขากระลุก
อ๋อขาขาดก็โทรตามไป
ขาขาดที่กันแล้ว
เอาเหรอ
ขาขากันยังไม่ได้เลย
คิวการแสดงเยอะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าจะยังไงเจ้าก็ต้องกลัว บ้านพี่ก็ปวดถูกเธอพวกมานานนักนาน ไม่รู้วันไหน ที่เธอจะไปจากฉันขอให้เธอลดลงทุกวัน แค่นั้นก็สุขใจล้น ก็เพราะว่าเธอถูกทำลายด้วยการถาง
เขียนเองแต่งเอง
เธอถึงโกธา
ครับ
พี่น้องครับน้ำท่วมปีที่แล้วเสียชีวิตประมาณหกร้อยแปดพันคน ภูเขาถล่ม ศพรอเผาก็เผาไม่ได้เหตุการณ์บ้านเมืองเราแย่ขนาดนี้
ทำไมครับ
ยังกล้าจัดงานรื่นเริงกันอีกเลย
ไอ้ปากเหี้ย นี่งานวันเกิดน้อง
เฮ้ย
ไม่เชื่อกู
ไม่ได้ปากไม่ดีนะว่ะ
โทษครับ
งานอะไรเนี่ย
งานวันคล้ายวันเกิดลูกของป๋าอุเทนบุญยงครับ
จ่าจ่าหนีแม่งนะโอ้โห ไอ้สัตว์ที่มองพุ่งกลับเป็นจ่า
สองไฟ โอ้โหนี่สามดาวมงกุฎข้อพันตำรวจเอก
มึงมองเป็นจ่านะ
ขออนุญาตครับผู้กำกับผมไม่ทราบครับ
ไอ้นี่ลากไปตบหลังห้องน้ำไปดีไหมห้องน้ำยังไม่เสร็จด้วย
หรือสีสามดาวสามดาวเอก
งานสุขสันต์วันเกิดน้องอุ๊
ครับผม
ลูกชายใคร
ป๋าอุเทนครับ
ไม่ใช่หรอกานเปิดร้านเพื่อชมรมขาดัมมี่
ใครง
เขาแจ้งมาข้างหลังมีบ่อนดัมมี่เนี่ย
โอ้โห ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
ใครเป็นประธานอ่ะ
ก็ป๋าอุเทนครับ
ไม่เห็นเชิญพี่อ่ะ
ป๋าอุเทนอาจจะไม่ทราบเลยว่าพี่ย้ายมาที่นี่
พี่ย้ายมาจากไทรงาม
โอ้โหเขายังตามหาตัวอยู่เลยพี่
อ่าเนี่ยจะมาอยู่คณะยาวเนี่ย
เหรอฮะ
อ่า
พี่ เขาอาจจะไม่ทราบไงเขาก็เลยไม่ได้บอก
อย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
มีร้องเพลงมีตลกมีดนตรี
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ย จิ้งหรีดไส้เดือนจะหลับจะนอนเนี่ยพวกมึงเนี่ยมาทำอะไรกัน
อ่าป๋าอุเทนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอก็ได้ครับ
ไปขอเหรอ
ครับผม
ไปเสียค่าปรับโรงพักกันนะ
โอ้โหเดี๋ยวบอกป๋าอุเทนให้ครับ
อ่า รีบๆนะ ดาราก็มาเยอะ
แล้วฮะ
รู้จักแต่ลาตรีวิทยวัฒน์ไหม
รู้จักครับ
โอ้โหเบลอเทอร์เบลอเทอร์
อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวเขาใหญ่ไง
ตัวเขาใหญ่เหรอ
เออ
นี่โอ้โหเบลอเทิม
ตัวเขาใหญ่ไงเรา
เหรอไม่
จากนกวลินาไหม
ใครนะ
นกวลินา
นกวนิดา
ไม่เมากันเงี้ย
คนท้ายคือเงี้ย กูนี่เดือดร้อนกูอีกแล้ว
โห กระชากหน้าออกเลย
โอเคมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่การนะ
ผมบอกตรงพี่แต่งตัวมาเงี้ย ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายพี่ไม่ต้องมาโวยวาย
ไอ้น้องยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่ท้องพี่พี่ไม่พี่ก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว
ศาลก็วินิจฉัยแล้วว่า ทั้งเสนอแสดง ศาลก็ตัดสินแล้วว่า มันอยู่ที่ดุลพินิจ ศาลมีข้อมูลในการวินิจฉัยนะครับ
ท่านครับ คำว่าข้อมูลเนี่ยมันมีความหมายไหมครับ
ข้อเป็นกริยาของนายเป็นก็ข้อต้อง
มูลแหละครับ
มูลเป็นคำนามแปลว่าขี้
แล้วแปลแต่เป็นท่อนมูล
คนขี้
ข้อมูลคือท่อนขี้
เอ่อศาลยุติธรรมศาลฎีกาสูงสุดแล้วศาลไม่ศาลหากยกเลิกใช้คนกี่คนซ้ายตบขวาตบกระชากยังไงและเอาลิ้นตี
แล้วล่ะ
จะยกขึ้นมา
ขออีกทีได้ไหมครับ พี่ให้รางวัลด้วย
เป็นเลยไง ดีแน่เลย
เสียหยีเขาให้กันมา ไอ้ที่ตบหัวที่
เอาเงินทั้งหมดมายกเลิกศาลไม่ได้สองพันไม่ได้ส่วนมากเลขาธิการลงบันทึกข้อความของศาลต้องห้าพันขึ้น
เกิดขึ้นได้ทุกสถานที่นะครับ